จ๋า
มาเนาะ
สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์ดสุดทุกคนด้วยจ้าป่าลุงอ่าท่านมาหน่อย
เป็นจื้อ
ทันว่า
ท่านมา
จ้า
มา
จ้าเอ้ย จะมือจะมือ
มีหลายคน มาล่างที่
อืม
<laughs>
แต่กล่องก็ได้
สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์ดสุดทุกคนด้วยจ้าป่าลุง
จ้าเปิดภาพมาไหนปลาลุงเบิ่งใกล้
ก็เจอ ของกินเลยจ้า นี่
ปิ้งปลาทูแล้วก็ปิ้ง
ปิ้งปลาท
ปลาทูหวาน
ูปิ้งปลาวาน
ปลากระป๋อง
หนึ่งเฮ็ดปอง
อืม
แล้วก็หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดตำบักแตงแจ่วบักมูดจ้ะ
จ้าอ่ะน้องลิดเนาะ น้องเนยเป็นตากล้องให้พี่น้องทางนั้นเขาเจ้ากระซ้ำหน้ามือนี่
ก็ นะตัวที่เราเป็นหลังบัดนี้
ไก่สิแล้วอะไรของเขากะ
อ้าวจะหันมาหนาทีแล้วมันเบิ่งเนาะ
อือ
มันบ่ได้เบิ่งมันก็สิกินเลยจ้ะมันอยากเบิ่ง
สวัสดีป้า
กินบ่กินก็ได้เบิ่งใช่เหรอวะ
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่า
มา
กินแถวๆเขาทางได้
นั่งทางใด
ลุง
กับเขาเลยเบิ่ง
เตรียม
กินน้ำออกก่อน
คุณ ตัวนี้ก็ได้
อ่ะคือของ เอิ้น
อืมกินเลยแม่กินเลย
กินกินกินอะไรอย่างมั่วไป
อืม
มาพอโหลดหาลูกกวนหมู
ห้าหล่นบอกว่าหล่นบอกห้ามนะ
ไม่ดีพี่น้องเอ้ยหาลูกกวนหมูจะให้หมูลูกน้ำผุนหมูจัก แม่มไปเบิ่ง
ให้เรากินบ่
บอสไปน้ำปอนเองแล้วเลยกินเลย
แมงวันไรไง
อ่ะนั่นอยากเห็นเขาบึ้งดูใจ ไหน
อืม
เอ้ย ต้องกินดอกตัวน่ะ โอ้ยอยากใครไหวให้เลย
โอ้ ย
เอาบ่กินก็ให้
มากินกระยาฮะ มากินกระยา
ข้าวเหนียวก้อน
ใจมือเหรอ
เออ
เออ
น่ะนอยกินเลยมาให้
ห้างโป๊ะโป๊ะเลย
เอาไว้กินก็ให้
เอาขี้ไปแล้ว
อ่าน่ะกินเฉย
อืม
ปวดตัว อืม
มาที่ห้องคือ
มากินตัวห้อง โอ้ อ่ามากิน
แมงวัน ที่แมงวันก็น่ามัน
อืม
กินแล้วหาย
อืม
เอาได้กินแล้วให้ข้าวโลด
ห้างกี่กี่มา มาเลิกบักนะ
ขอเด้อขยันขยัน กินข้าวมาบ้าบ่นี่บ่ อยากกินข้าวบ่นี่บ่
อ้าว
ดีมากหายกะกะแล้วบ่ ฮะ
เออมันเตือน
เออแล้วกูมา
มาเชียงไฮ้
เฮ้ยมันยังเนาะ
อืมไปถามมึงอ่ะ
มันจะตาของที่สันขากะฮะ
เป็นหาของกิน
ตาของที่สันขากะ
อยากให้ไปเอาเลยว่ะ มันอยากไปให้ลูก
ไป
ท้ายกล้าพ่อไปเอาลูกกล้าข่อย
มันขาดเอาดอก
มันบาปหลอกทางความมัน
แม่ยังพูดลุก นี่เขาไม่ลุก ถ้าเราจะให้วีมันไปใส่กัน
ไปมันไปติ่งเนี่ย ไทยมากก็ย่างตามรถไทยไปเลย
ของของเราอ่ะไก่บ่งามนะไก่งามกว่า
รถมันนะถ้าเขาใส่ปุ๋ยบอก
ใส่จะพูดพวกว่าคันไทยมันบอกงาม ไม่เหรอ
อืม
หาย
เดี๋ยวพ่อมาเลย เชื่อในพ่อเขา
เปลี่ยนอาการบ่
มุกพักพักได้หรือขายหมด
ก็แค่
ต้องริ้ว ต้องริ้ว
ยิงให้เนาะ น้ำกิน
แค่
ไม่วันอยู่เลย
ไปช่วยกันไล่แล้วเลย อะ
อืม
แซ่บบ่ แซ่บบ่ตื่นข้าวตื่นมากินข้าวน้ำเขาบ่ ฮะ
มันจะมาฟังกิน
นี่มันก็อันหายไม่ไหวเลย เส้นเชียนมากอยู่
ยันยันมองไปนี่ ไม่ใช่
แล้วบอกค่ะแต่กล่องเขียนเขียนนี่
อยากเข้าไปนี่ลูกว่า
มันนั่งนอนหัวมองหน้าเหมือนกัน เออเออเออสิละ หน่อยกับบ่แรงเลยโอ้ยจะสิซื้อยัง มือจะสิหายังเนาะ
ก็ดำนาเลยเขาถามคนอยู่ เดี๋ยวคนสิมามาทางอื่นไปที่แล้วเขาก็หยุดไปตลาด
อืม ไปกับข้าวน้ำน้ำเลย
จะไปป้าปืนข้างสุดเชิดได้ว่าคนมันมีน้อง มันนู่นน่ะ
อืม
เขาก็มี ในร้านที่กล่องคนเล็งๆแล้วเนาะ
มันรายยากนะ
นี่คือเรื่องร้ายคนอย่างเรื่องเก่ายังมาขึ้นมาครับ แต่บ้านน้ำค้อนเขาบ่เห็นหน้าเนาะ เคยนำถ่วม
อืม
โอ้ยเขาเห็นนั่นแหละ นั่นเขาก็มีแต่
เขาเป็นน้ำคลองบ่
เออ
โอเค
อืม
ช่วงเขารับจ้างช่วงแรกเขาจะเห็น
เขามาเป็นคันรถพุ่นเนาะ มาดำแห
อืม เขารู้ตัวน่ะ
สามสิบคน
ใช่ก็
กล้าเจ็ดคน ชาวหามคนดำ
อืม
มันคิดแล้วเพื่อ
ฮะ ยึดคนเลย
อืม
ไปหัวบ่
เป็นแปดคน
สิบคนกับโลกะเขาใส่เต็มที่เขาก็สิทันอยู่เนาะ
จะหนักเอา
เนาะ
ชื่อนะ
อืม
หน้าเขาเบาคำวันก็สามสิบคนเหมือนกัน ทีมเดียวกันเหรอบ่จ๊ะ
อืม
อืม
มาทางคอนเบิด
อืม
หรือบ้านนะ
เขาจ้างเขาว่าจ้ะ
จังหวะ
สองหาไปแล้ว
ก็หาว่า
สองหาสองร้อยสองหาแล้ว
ลองหาบ่
อืม
ว่าจะแสนหาสิบบ่
แสนเจ็ดสิบ
แสนหา ฮะ
แสนเจ็ดสิบ
อืม
บ้านน้องสมบูรณ์ใช่ช่องแกนหามันกูยาวเว้ยยาว
เป็นยังไง
เนี่ย เขาหาคนเขาโทรมาเขาแค่หาอยู่ ให้มาเอา เขาจ้างของเรา พูด
วัน
ไปเอาช่องคอนเนี่ยที่มันช่อง มา
หาบางไก่แล้วมันก็เรียกหาเนี่ยเดี๋ยวมาพี่ เงียบเรื่องยังไก่นะเดี๋ยวบางคนสิพี่
มันหาของบ้าน
ก็ขึ้นอุ้มมาพายฟังเพลงปฏิรับพอปิดเพลงก็ไปห้องปตาใส่แป๊วคือเก่า <laughs> โอ้ย กี่ตัว
ข้านอยู่ข้างนอกนะ
ไหน ไหนใครว่าแจ้ก็เขาเอาพื้นนะ
รั่วบ่ รั่วบ่
แจ้ก็เขาเอาพื้นมาห้ามเลย เออเงินจะปุยปุยนะ
<laughs> จักว่า
ปาดคอ
หาแม่แม่ค่ะ
เอาไปเอาไปซะยกไปเบิดอ่ะ
นี่ว่ากับมาเข้าปลาทูเนาะ นี่ร้อนกระปองนี่
ไปพูดคือกัน
อ้าว
หึ
อ้าวยัง เอาเฮ็ดมาจำนำมาคืน
โอ้ยจับนั้นก็กินแซ่บเลย
ห้ามหน่อยนอนนะตัดมาใหม่มาหมก ไป
แม่งวัน
แม่เนี่ยต้องจับไก่ไว้
จ้ะ เอา
เอาเจ้าต่อยผม
อืม เอาต้นหมกไก่ มันกลายไปไปบินขนหวยกันแล้วแหละ
อืม
ไปเลยแล้วขึ้นไปผม
คนไปป่าเลย เอาไก่เข้าไปในบุญเรืองของพวกคืนฮอนโน่นพวก
อืม
ปาติกปาติ้วโอ้โห ตอนไหนยังยังเคยมารัดเขากิน
อืม
ถ้าจะมาเฮาเฮียน
ไก่ใหญ่ๆขาวๆจะไก่พนอยำแหลงมันลงมาเลยบันหน่อย คำแลนคือมันไก่ขาวๆใหญ่ๆนะ
อืม
มันเจ็บน้องเขาได้แล้ว
อืม
มันกินในกระติกเลย
เอาต้มไก่ ไก่ชัด
กิ๊กเคี้ยวน่ะ ไก่ใช่ไหม
ขาวตัวใหญ่นะมันจะพันใหญ่
ไก่ที่ตัด ข้าว
มาพี่เรื่องไหน
อืม
ลูกน้อย กูจะลืมเกลือมาเด้อ ตอนนั้นเชื่อมก็ไข่แล้วเชื่อมหมดหัวเลย
เที่ยวรถเตอร์กับถิ่นอยู่ใจ
ฮะ
ตายถิ่นเลยเธออยู่ข้างทาง
มาเลย
ๆรถยัง
เอาเลย
รถยัง
อยู่ได้ ใช้กับถิ่นอยู่ใช้ได้พอ เบิดน้ำมันถิ่นว้าเจ้ากับตาย ใช้ใส่ทีตีนอยู่ข้างหน้า
กินเล็กสองกินยางสอง
จักถิ่นใช้โม่หน้ากากอยู่รถอยู่ได้ คอยขึ้นมาทำ ฮะ
มันเป็นยังเห็นถึงเลย
เรื่องพื้นเที่ยวกินแต่นมนมแม่กินเบิร์ดเลย
คนตกมันอย่าลุกกินดุแล้ว
อ๋ออ๋อ
เปิดมาจนที่รถ
โอ้ยยังเหยียบไปเด้อ
ใกล้เข้ามาเลยเออ ใกล้แล้วเลย ใกล้เข้ามาทุกที่แล้ว อีกเช้ามื้อ เช้ามื้อคือแล้ว
อ้าวโอ้ยอย่ามายุบข่อยว่าเขาเข่าข่อยโอ้ยหมากัน
แล้วอีกคืน มันเลิกการลายอยู่
มา
ยกกะบ่ไหม
มันได้นะ
ดับเบิลมื้อเลย
มันได้หกสิบอีกเด้อค่ะ
เออแล้วก็เลยพ่อก่อนว่า
แล้วบ้านก็บอกว่าหยุด
เมื่อได้ตาหนูนะ
อืมพ่อ
อืมพ่อกับพ่อ
บอกมัน คันคันมันว่าคันคันจีคันแค่ลบบอกเด้อสิบอกเด้อลบเองแล้วสิแดดอะไรนี่ลบ ตาหนูจ้ะ
แม่เลยได้อีกหกสิบ
มือแรกดูหน่อย
มันขาดพนันเมื่อไหร่
มือเดียวคนแล้ว
ยัง
มันก็ขาดแล้วมันสั่น
มันล่ามันขาดมันขีด
อืม อะไรอ่ะโอ้
มันใส่แต่หยาตาหนู
ย อะไรวะเลย
บอกมันพังเลิกมันก็ขาดไปเลย
โอ้ยใส่ดีเด้อคนน่ะ อีโป้คนน่ะ
หวาย ไปลูกไปลุยขี้ต้มบอกชุบข่อยดำหน้าผมจนเปื้อนเบิดแล้วขึ้นมาผม สะอาดดีเลยมันไปอาบน้ำมาใช่ป่ะ
ห้ามเอามาไปอาบน้ำเลย
แม่นี่
มันใช่เอาไปอ่ะ โอ้ยสมพอ
อยู่ใส่ ไปน้องอ่ะ
ลุยจนสิบ่เห็นหยังว่ามา
เห่าได้เห่าเป็ดเห่าไก่ ไก่แถวห้ามเนี่ยมันไปหาเห็ดเขาน่ะ จนเขาบ่ได้ผัก โอ้ยว่ะ ไปต่อไปคุกเขาไก่ก็ออกออกไก่แม่ผักมันผัก
มันก็บ่เตะมันยังจังอะเนาะ
เอ๊ะ
เต้มันก็บอกยาก
เตะมันก็บ่ยากใจมาตัวนี้สู้
ไก่หน่อยนะกันมันก็เออเนาะ อยู่มันตายแต่มันหนามตีมัน
นั่งเลย
ตีมันคือ
มันคือเรื่องเลย
อืม อันนี้ยันมันยังมันตี
ดูน้อยอันนั้นเอาไปได้ซื้อขันอยากเด้อ
อ่ะซื้อไปกินน้ำซื้อไปแล้วเพิ่มติ๊กก็พอ มันเห็นได้
แต่คนน้อยก็ได้เยอะคนน้อยมันไป อ๋อ
ตื่นมาเพราะว่าน้ำเต็มเลย
ใส่น้ำมัน น้ำน้องกินเต็มถังเลยอยู่น้อง
รอเลยท่านี้ก็ยังอยู่เต็ม
ถือหูมันเองดี
น้องน้องนั่นกับน้องนี่นะตัวได้อัน
เนยมันถือหูมันอยู่ หูมันอยู่
เป็นผู้น้ำได้หลายกว่ากัน
มอนี่อะไร
อะไร
ถังเสื้อทั้ง มันเลิกของมันเลย
แล้วก็เลิกเสมอว่ะ
สูบบักเฮิงนี่มันบริปล่อยโบะมอน่ะสูบไปพ่อข้าหรือว่าวาบลงได้
ตัวไหน
ตัวนอก
โอ้เป็นนั่นบก
ตึก มอนี่มันเลิกแห้งอะไรท่วมหัวแล้วเนี่ย
ตัวนี้เอาตัวใหญ่นี่
อืม หัวนั่นก็หัวนักซ่าแล้ว
ไม่ดีด้วยค่ะ
อยู่หัวกูตีน
มันว่าเรื่องมันก็ท่วมหลายหัวอยู่ดอก
เอา หลีบกโม่เลยนะคะเอาไหม หยิบเอาลูกเนยเอาเลยไหมลูก เอาเลยไหมหยิบเอา
ยากอิ่มละ
อิ่มเลย ไม่อยากกันแล้วแต่
กินน้ำอิ่มละ
พอกันไหม